สวัสดีครับ เช้าที่อะไรล่ะ เอาหนึ่งครับ เช้าที่ 2 ครับ สองแต้มครับ หลักแรกครับ จะเลยดำเด้อครับ สองแต้มครับนี่ นกแม่ครับ เพิ่น สองแต้มครับ อันนี้บักเฒ่าครับ เอาบักเฒ่ามากันครับ บักเฒ่ามา บักเฒ่ามากันครับ อันนี้บักดำครับ อันนี้ อันนี้แหละครับเพิ่น หมานเดียวครับ จัดสองแต้มครับ แต้มที่ 13 14 ครับนี่ นกแม่ บักดำครับนี่ อันนี้บักเฒ่า เสียงบักเฒ่าขันครับนะ มีปลาแล้วครับนี่ ปลาครับนี่ ครับ ครับ